ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบมาพบกันก็สำหรับแนวทางฮานอย วันเสาร์ <coughs> วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ฮานอยหกไม่นำงามฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี หก ห้า แปด หก สาม หก สาม แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า สามตัว สาม หก ห้า แปด สาม หก สาม เจ็ด ห้า รูดวิ่ง ห้ากับหกนะหรือว่าเลขไหลนะครับผมเนาะเม็ดเดียว หก ห้า นะครับคือวันนี้โก้ชอบ หก ห้า ห้า หก เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็แน่นอนว่าอย่าลืมกลับด้วยละกันนะครับผมหกเม็ดนี้ก็สวยเลยวันนี้นะครับเด่นแล้วก็คือ ตรงกับเลขหลังรูดเรามันสวยนะครับผมวันนี้ก็ยังมองว่าอย่างน้อยหนึ่งน้อยต้องได้นะครับผมเนาะ แต่ก็พยายามเน้นที่เน้นที่ฮานอยพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ฮานอยก็ตามนี้เลยเนาะสำหรับ ตัวเจาะนะครับ แน่นอนแหละว่าสามเม็ดบนคือวันนี้ชอบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหก ห้า ห้า หก แปด หก หก แปดนี่เลขหากินนะครับแล้วก็สาม หก หก สามคือหน้ามามาก นะครับเนาะงบถึงก็พยายามเอาหกเม็ดนะครับไปกับบนล่างเนาะอ่ะนะครับผม ส่วนหลักรูดเฉพาะเจาะจงฮานอยเฉพาะกิจรูดแปดรูดเก้าฮานอยพิเศษ รูดสามรูดห้าฮานอยปกติรูดห้ารูดหก ฮานอย วี ไอ พี รูดหกรูดเจ็ด นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจรูดแปดรูดเก้าฮานอยพิเศษ รูดสามรูดห้าฮานอยปกติรูดห้ารูดหกฮานอย วี ไอ พี รูดหกรูดเจ็ดนะครับชุดวินสิบเมตร หนึ่ง ห้า หก สาม แปด ชุดวินนะครับหนึ่ง ห้า หก สาม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ห้า หก ห้า สาม ห้า แปด หก สาม หก แปด สาม แปด นะครับเม็ดวินสิบเม็ดหนึ่ง ห้า หก สาม แปดจับกันเนาะอันนี้คือชุดวินนะครับ วันนี้ก็ฮานอยก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะฮานอยวันเสาร์นะครับอ่า ก็ แน่นอนนะวันนี้เน้นไปที่ห้ากับหกเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ห้ากับหกคือหนักเลยวันนี้คือหนักสาม ห้า หกแล้วกัน เนาะไม่เป็นสาม ห้า สาม หก นะครับอ่าคือเน้นเราหนักไปที่สาม ห้า หก ก็คือสามห้าแหละอ่านะครับผมก็ สวยแหละคือหกห้าหกเนาะออโก้ชอบวันนี้หกห้าห้าหกนะครับอ่า ก็มีประมาณนี้ฮานอยวันเสาร์นะครับอ่าคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ นอยเนาะอ่ะ ก็มีแค่นี้เลยสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับวันนี้มันมีแค่นอยอ่ะ ก็ตามนี้เลย นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัยทุกท่านนะครับจะลูดจะวิ่งจะเจาะจะเด่นจะนั่นจะวินก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะชอบวินก็ไปวิน ชอบลูดก็ลูดเอาชอบเจาะก็เจาะเอานะครับอ่ะออโก้มองว่าวันนี้หกห้าแปดหกแล้วก็สามหกหน้ามามากที่สุดนะครับอ่าคือหนัก หนักห้าหนักหก แล้วก็หนักสามอ่ะนะครับผมเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องที่อยากได้หวยหุ้นก็ไปเอาในในกลุ่มไลน์นะครับอ่า กลุ่มไลน์เราคือมีทุกหวยทุกหุ้น นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปดเบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปด หรือว่าพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code นะได้หมดเลยเนาะ ทาง ไอ ดี ทางเบอร์ทาง คิว อาร์ Code เดี๋ยวก็ดึงเข้ากลุ่มไลน์เข้าฟรีนะครับเข้าไปแล้วก็ ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับผมสำหรับกลุ่มไลน์เนาะมีทุกหวยทุกหุ้นนะครับเข้าไปดูได้ดูฟรีนะครับผมเนาะ แอดมาเลยเดี๋ยวก็ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับอ่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันหน้านะครับผมหรือว่าในกลุ่มไลน์เนาะวันนี้ก็มีวันนี้ขอให้ปังแล้วกันนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยไม่จะเป็นทางอ่า YouTube นะครับออโก้หรือว่าช่องสำรองออโก้วางเลขเด็ดนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ปังแล้วกันนะครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับ